การลงทุนแบบไหนที่เสี่ยงน้อยที่สุด ต้องเคยได้ยินคำนี้แล้วแน่นอนเลยคือคำว่า DCA ครับเราพูดบ่อยมาก มันย่อมาจากคำว่า Dollar Cost Averaging นั่นเองนะครับ มันแปลว่าการลงทุนที่ใช้เงินเท่ากัน ความถี่เท่ากันเป็นระยะเวลายาวนานนะยกตัวอย่างเช่นนะครับลงทุนเท่ากันนั่นคือสมมติเดือนละ 5,000 ความถี่เช่นอาจจะเป็นทุกสัปดาห์ในทุกเดือนก็ได้ยาวนานอาจจะ 5 ปี 10 ปี 20 ปี แล้วแต่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักลงทุนระดับโลกนะครับล้วนเชียร์วิธีนี้ให้กับนักลงทุนส่วนมากทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตเองก็เช่นเดียวกันนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับนักบาสเกตบอลชื่อดังที่ชื่อว่าเลบรอนเจมส์นะครับเขาเคยถามคุณปู่ว่าเนี่ยมีคำแนะนำให้กับผมไหมในเรื่องของการลงทุน คุณปู่ก็ตอบเหมือนตอบคนทั่วๆไปแหละก็แนะนำว่าให้ซื้อแบบ DCA ก็คือซื้อไปเรื่อยๆเนี่ยลงทุนไปเรื่อยๆในกองทุนดัชนีที่มีต้นทุนต่ำแล้วก็ลงทุนไปเลย 30-40 ปี ทีนี้มาดูประโยคนี้กันนะครับในกองทุนดัชนีความหมายของคุณปู่ก็คือ S&P 500 นะเพราะที่อเมริกามันคือชื่อว่า S&P 500 ต้นทุนต่ำคืออะไรคือกองทุนที่มีคิดค่าธรรมเนียมครับน้อยๆนะครับเพราะว่า 0.5% 0.1% แต่ยาวนานก็มีผลมหาศาลนะครับเห็นไหมขนาดคุณปู่ยังเชียร์เลยนะครับให้กับนักลงทุนส่วนมากโอเคไหมแบบเราๆนี่แหละ